เขตนี้ดักกินมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ กบก็ยังเยอะเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีสูญพันธุ์นะครับ กบเนี่ยสูญพันธุ์ยาก หลังนี้เป็นไงบ้าง อืมปากทางเขาก็มีรอยกบมาอยู่นะครับ อู้ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่อะไรจะใหญ่ขนาดนี้โอ้โห เป่งๆเลยครับผม แม่ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับ สถานที่ดักกบ <laughs> มาดูซิว่าวันนี้จะ เป็นยังไงบ้าง จะเข้าดีไหม อ่าครับ หลังแรกอยู่ตรงนี้ พอจะมีแต้มไหมเนาะ เมื่อคืนมีคนมาช็อตปลาด้วยครับ กลัวว่าจะ ไม่มีกลัวว่ากบมันจะหนีหมด อันนี้มีแต้มไหม โอ้โหสองแต้มครับสวยๆ <laughs> สวยๆครับสวยๆครับปีลิเลย เล็กเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง โอ้โหกินเหยื่อสมุดเกลี้ยงเลยนะครับ สวยครับสวย ครับผม จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด็ดเลยนะครับ เพราะมันเป็นจุดปลาขึ้น กบมันจะต้องมาออแน่นอน <laughs> มีแต้มแน่นอน มีแต้มแน่นอนคัดหลังนี่ อู้ ปากทางเข้ามีรอยกบด้วยครับ รอยกบยังใหญ่เลย กี่ตัวครับกี่ตัว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม่เข้าเลยครับผม ยังไงเนี่ย ไม่มีรอยกบแต่กบไม่เข้าครับ โอ้ อะไรเนาะเนี่ย มันเข้าไม่ได้หรือไง เดี๋ยว รอบก็ปกตินะครับ เออไม่เป็นไร โอ้ปลาครับเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> มันมารวมกันอยู่ในคลองครับ อ่าหลังนี้มองไกลๆเห็นอยู่ครับเห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่ กี่ตัวกี่ตัวอ๋อหนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มสวยๆครับ ไม่มีใครดักเลยนะครับ มีแต่ผมคนเดียว <laughs> แหมสบายเลยครับ อย่างนี้ก็สบายเลย ดักคนเดียวไปโลด อ๋อ หลังนั้นนะครับ มองไกลๆเห็นอยู่ เห็นตัวอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่แต้ม ขอชมหน่อย บิ๊กไหม บิ๊กไหม ไซส์บิ๊กไหม อ่ะ อืม สองแต้มครับ ไซส์เล็ก ลงมาหน่อยนึง โอ้โห แต่กินเหยื่อไปสะพุงกลางเลยนะครับ เอาละครับ หลังนั้นก็เอาอีกแล้วครับผม มีดินด้วย มีดินด้วย <laughs> เดี๋ยวดูสิ กี่แต้มเอ่ย โอ้โห สามแต้มครับผมแน่นๆนะ <laughs> โอ้ สามแต้มสวยๆครับ โอ้ ไซส์สวยครับ โอ้ โอเคครับ ครับผมมาดูหลังต่อมาครับ หลังนี้ อุ๊ย โอ้ สะดุด หลังนี้ดักริมคันนานะครับผม โอ้ มีรอยกบมาด้วยครับ <laughs> มีรอยกบมาก็ต้องมีแต้มนะสิ ดูสิ ชมหน่อย โอ้ กี่แต้ม โอ้โอ้ สามแต้มครับ อีก สามแต้มอีกแล้วครับผม ไซส์เกือบเท่ากันเลยนะครับ สวยครับ สวย หลังนั้นมองไกลๆเห็นดำๆอยู่นะครับ <laughs> อีกแล้วครับ อ่า ดูสิ กี่แต้ม อ่า อ่า หนึ่งแต้มครับ สวยๆ อ่า กบ กบจะไซส์รุ่นๆนะครับ ส่วน ส่วนมาก ส่วนใหญ่ กบตามทุ่งนาจะเป็นอย่างนี้แหละ ดูหลังต่อมาครับผม หลังนี้ดักน้ำน้อยๆ ดักน้ำน้อยๆอย่างนี้แหละ มัน กบมันจะหากินดีครับ มีแต้มไหม ไอ้ยา มีรอยกบมาด้วยนะครับเนี่ย รอยกบ อ่า กี่แต้ม อ๋อ สองแต้ม อ๋อ สาม อ๋อ สองหรือสาม อ๋อ สามแต้มครับ ไซส์ ไซส์เล็ก โอเคครับ ก็เอาได้อยู่ครับ เนี่ยครับ น้ำตามทุ่งนาเนี่ยยังเยอะอยู่เลย ยังดักได้อีกเยอะครับ กบจะยัง กบจะยังอยู่ทั่วไป มันก็อยู่ตาม ซ่อนอยู่ตามป่าตาม กอไอ้ไอ้ กอผักกอหญ้านี่แหละ ตอนกลางวันเรามองมันไม่เห็นหรอก มันต้องดัก มาดูหลังนี้ครับ โอ้โห หลังนี้ ลอยกบมาเพียบเลยสะแงะเลย โอ้โห แน่นปึ๊กเลยครับผม ไม่รู้กี่ตัวครับเนี่ย โอ้นู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห สี่ตัวครับ แน่นๆเลย โอ้ เข้าไปได้ รุมเข้าเลยเฮ้ย โอ้ สุดยอดครับ ยังดักได้เรื่อยๆนะครับ น้ำมันยังเยอะอยู่ เดี๋ยวต้องมาไล่ดักเรื่อยๆเนี่ยตรงจุดที่เป็นป่าอ้อยก็ยังน้ำก็ยังเยอะอยู่ ครับผมเหลืออีกสองหลัง หลังนี้ดักน้ำน้อยๆเหมือนกัน มีอะไรไหมเอาเมื่อกี้เห็นแวบๆ <laughs> เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ อ่า หนึ่งแต้มครับผม สวยครับสวย ไซส์ประมาณนี้สวยครับ ไซส์กลางๆ ตั้งแต่ดูมาเนี่ย ตั้งแต่ยกมาเนี่ย มีพลาดอยู่หลังเดียวนะครับ <laughs> เข้าเกือบทุกหลัง โอ้หลังนี้เอาอีกแล้วครับ มองไกลๆ เห็นดำๆอยู่ เห็นดำๆอยู่นะ <laughs> กี่แต้มไม่รู้นะครับ อุ้ยสองแต้มครับผม ใส่กลางๆอีกแล้ว เข้าดีจริงๆนะครับ <laughs> ใช้เหยื่อปลาปลาสับนะครับ เหยื่อปลาสับ ทิ้งไว้ให้เน่านิดนึง แล้วก็ เอาปลาหมอเป็นๆใส่ลงไปด้วย สักหนึ่งตัว สองตัว เข้าดีครับ โอเคครับ เก็บกู้เสร็จเรียบร้อย <laughs> สิบสองหลัง เข้าเกือบทุกหลังเลยนะครับ พลาดอยู่หลังเดียว นะครับ ใส่ไว้ในถุงปุ๋ยทั้งหมด อันนี้หลังเนี้ยครับที่พลาด <laughs> พลาดหลังเดียว นะครับ <coughs> ตามป่าอ้อยนี่ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังไล่ดักไล่ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะแห้งหมด โอเคครับสำหรับคลิปนี้